Material มันเอ่อ คือบังเอิญผม ผมว่างาน Material มันก็ต้องตอบโจทย์นะว่า จะใช้ทำอะไร แล้วตัว Material นั้นมันเหมาะกับสิ่งที่เรา จะเอาไปทำไหมอะไรอย่างเงี้ยคือคือ Material เนี่ยมันทำมาเพื่อเพื่อประโยชน์เพื่อการใช้งานเพื่อฟังก์ชัน แบบใดแบบหนึ่ง แต่จริงๆแล้วตัวมันเองเนี่ยไม่ได้มีขีดจำกัดแค่มันต้องทำแบบใดแบบหนึ่งมันเอาไปใช้เป็นอย่างอื่นก็ได้อีก แต่ถ้านำ material ที่ที่เคยมันเคยใช้อย่างใดอย่างหนึ่ง เฉพาะแล้วนำไปใช้ผิดที่ผิดทาง มันมีทั้งสองอย่างมันมีทั้งดีและไม่ดีอย่างไม้เนี่ยหรืออย่างคอนกรีตอย่างเหล็กจริงๆมันมันใช้ได้หลากหลายแต่ขึ้นอยู่กับผู้ใช้ต่างหากว่าใช้มันแล้วเห็นศักยภาพมันมากกว่าที่มันเคยเป็นหรือเปล่า ครับ ก็ จริงๆโปรเจกต์นี้คือเขาเรียกว่าหอหอพระธาตุนะของวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร ตรงนี้อาคารนี้คือโจทย์ที่ตอบเรื่องหนึ่งเล่าความเป็นมาเป็นไปของพระธาตุพนมกับ ของที่มีผู้ศรัทธานำมาไว้ซึ่งมันแน่นเต็มไปหมดเลยเนี่ยมาเก็บไว้ที่นี่ เพราะฉะนั้นด้วยการลักษณะอาคารที่เป็นแบบนี้ การออกแบบที่ผมใช้อย่างเช่นคอนกรีตเนี่ยเป็นหลักในการออกแบบเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของ Double Functioning เหมือนกันเพราะฉะนั้นลักษณะของการขึ้นรูปคือมันจะไม่ได้มีเสามันใช้ผนังขึ้นเทพื้นเทผนังเทหลังคาคือเราสามารถ continuous surface ได้ ด้วยโครงคือมันเป็นทั้งโครงสร้างก็ได้เป็นผนังก็ได้เป็นหลังคาก็ได้ด้วยเนื้อเดียวกันเนี่ย จริงๆมันอาจจะเป็นเรื่องเดียวกันได้ด้วยด้วยเหตุที่ผมแบบทำงาน interior เป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะคิดในเรื่องของเฟอร์นิเจอร์ไปด้วยในตัวไอ้ตัวบล็อกซีเมนต์เนี่ยผมก็มาทำเป็นเป็นเฟอร์นิเจอร์เป็น shelf สูงเป็นบล็อกสำหรับเป็นช่องๆที่เป็นพระเล็กพระน้อยที่เข้ามาอะไรเงี้ยผมก็จะไปไว้ตามช่องในขณะเดียวกันเนี่ย มันเป็นทั้งตู้ถูกไหมครับไม่งั้นก็ต้องทำ shelf มันก็ยังเป็นเรื่องของ material เดียวกันอยู่จะเป็นปูนกับคอนกรีตเป็นหลักในอาคารหลังนี้ นะครับ